ต้องจ่ายค่าแรกเข้าไหมครับ <laughs> ต้องซื้อสินค้าไหมครับ เวลาที่ผมได้รับคำถามแบบนี้จะได้คำตอบที่ดีกลับมาครับ เอาเลยก็ฟรีนี่นะ
ธุรกิจอะโทมี่ยากเสมอค่ะ สวัสดีสมาชิกอะโทมี่ที่รักทั่วโลก ฉัน Star Master รีเบคก้า หว่องค่ะ
ผม Star Master หมิงไอยูครับ
พวกเรามาจากแคนาดาค่ะ มีเพื่อนพูดกับฉันว่า ถ้าบริจาค หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราจะให้ Travel Kit ยาสีฟันแปรงสีฟันฟรีค่ะ ฉันเลยตอบไปว่าแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ได้เดี๋ยวให้ <laughs> หลังจากนั้นเขาก็ถามว่าอยากไปงานสัมมนาไหม และแน่นอนฉันอยากจะช่วยเขาในฐานะเพื่อน ฉันเลยตอบไปว่าเดี๋ยวฉันช่วยไป จริงๆตอนนั้นฉันเหนื่อยมากเพราะฉันทำงานเต็มตัวช่วงกลางคืนค่ะ ฉันก็ไปหลังจากฟังงานสัมมนาฉันก็ไม่เข้าใจ ฉันบอกสามีให้ลอง Google ดูว่าอะโทมี่คืออะไร พอเริ่มค้นหาเขาก็เห็นว่าเป็นบริษัทเกาหลี เกาหลีต่อไปจะเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในอนาคต เขาถามว่าต้องเสียค่าสมัครเท่าไหร่ ฉันบอกไปว่าฟรีค่ะ เขาก็ตอบว่าโอเค สมัครก่อนแล้วกัน จริงๆชอบทุกอย่างค่ะ บ้านฉันมีแต่ของอะโทมี่ทุกอย่าง เป็นของที่ชอบหมด แต่ไม่ใช่เพราะฉันทำอะโทมี่นะคะ
ส่วนผมชอบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ทั่วไปแบบสบายๆ อย่าง Herbal Shampoo Hair Tonic ผมใช้มันสระผมเป็นประจำเลยล่ะครับ ผมก็เป็นเหมือนลูกค้าที่ภักดี ผมไม่เปลี่ยนครับ ตอนนี้ต่อให้ Absolute Shampoo จะออกมาก็ตามนะครับ ผมเคยทดลองใช้แค่ครั้งเดียว แต่ผมก็กลับไปใช้ Herbal Shampoo เหมือนเดิม ลูกค้าที่ภักดีจะไม่เปลี่ยนครับ
สำหรับฉัน การเปลี่ยนมาใช้ Absolute Skincare ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความงามค่ะ ฉันเลยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ เพราะว่าแค่ชอบ เพราะว่าฉันมีความเชื่อว่าอะโทมี่ดีกว่าสกินแคร์ เอ่อ ยี่ห้ออื่นๆ ทำให้ฉันมั่นใจในผลิตภัณฑ์อะโทมี่ค่ะ ฉันยังไม่เคยเห็นคนที่ใช้สกินแคร์แล้วผิวเขาเปลี่ยนมาก่อนเลย เขาอาจจะจ่ายเงินเยอะ แต่เขาก็จะไม่ได้เห็นผลเหมือนกับอะโทมี่สกินแคร์ของเราค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้มีผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งมาสมัครใกล้จะอายุ เจ็ดสิบ ครับ และตอนนี้เขาก็ยังทำงานอยู่ครับ ตอนที่เราเห็นเขาได้ตำแหน่งแรกของบริษัทนี้ เราประทับใจจนน้ำตาไหลเลยล่ะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนสูงวัยจะทำได้ง่ายๆครับ เราทั้งคู่รู้สึกมีความสุขมากครับ
ใช่ค่ะ เรามีแค่ชีวิตเดียว ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบในทุกๆวัน ฉันคิดว่าเอ่ออะโทมี่ ทำให้คนตื่นขึ้นและสนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ฉันเชื่อว่าถ้าความสนุกนั้นไปได้อย่างต่อเนื่องก็จะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ เคยรู้สึกลำบากตอนทำธุรกิจไหม
หนทางสำหรับเราตอนแรกมันลำบากมากๆเลยล่ะครับ เป็นเส้นทางที่ไม่ได้ถูกปูไว้ มีแต่หินทุกที่ ผมยังจำได้เลยว่าภรรยาผมสองปีแรกเธอบอกว่า เธออยากเลิกทำแล้ว พูดบ่อยมาก และแม้แต่ผมเองก็ยังบอกเธอเลยว่า ได้เราหยุดทำเลิกทำกันเถอะ
จนกระทั่งฉัน เริ่มเข้าใจว่าเอ่อ อะโทมี่ถูกมองไม่ดีในสายตาคนอื่นๆ เพราะว่าอะโทมี่เป็นธุรกิจ network ค่ะ ฉันต้องไม่สู้กับสิ่งเหล่านี้ แต่มันก็เข้ามาหาฉันบ่อยมากค่ะ หลังจากเจอกับอะโทมี่ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร
ก่อนจะทำอะโทมี่ผมก็ยุ่งมากครับ แต่ว่ามันรู้สึกไม่ได้ถูกเติมเต็ม มีอะไรขาดหายไปครับ แต่ตอนทำอะโทมี่ถึงแม้การเดินทางมันจะยากลำบาก แต่ ผมรู้สึกเติมเต็มครับ มันต่างกันมากเลยครับ สิ่งที่ต่างจากที่ผมคิดก็คือหลายคนยอมเข้าใจครับ ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างต้องเดี๋ยวนั้นได้ และนี่คือสิ่งที่เราพอใจครับ สำหรับอะโทมี่ ผมรู้ว่าการที่เราไปต่อ และถ้าอยากหยุดก็หยุดได้ แต่ความรู้สึกเติมเต็มจะยังคงไปต่อ มันจะไปต่อเรื่อยๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องทำต่ออีกแค่ไหน เพราะเราได้ทำสิ่งพื้นฐานไว้หมดแล้ว เราจะได้รางวัลต่อไปเรื่อยๆ สำหรับเราแล้ว รางวัลก็คือการที่สมาชิกรักผลิตภัณฑ์อย่างเฮโมฮิม หรือการที่ใช้สกินแคร์แล้วสวยขึ้น หรือชอบการแปรงฟัน สิ่งเล็กๆที่เฉพาะตัวแบบนี้ทำให้เรามีความสุขมากครับ และแน่นอนสำหรับคนที่ทำธุรกิจก็คือการที่พวกเขาประสบความสำเร็จครับ และพวกเราก็มีความสุขมาก เวลาที่มีหลายคนมาหาเราแล้วบอกว่าฉันรัก เอ็ม แอล เอ็ม และฉันอยากทำให้สำเร็จ เขาคอยบอกเสมอว่านี่จะเป็นการท้าทายครั้งสุดท้าย เราก็จะคอยดูครับ และมั่นใจว่านี่จะเป็นบริษัทสุดท้าย เพราะเขาจะประสบความสำเร็จครับ ผมรู้สึกว่าอะโทมี่แตกต่างครับ สิ่งที่เป็นตัวผลักดันให้ผมทำอะโทมี่ก็คือการแบ่งปันครับ ผมรู้สึกว่าระบบอะโทมี่ให้แพลตฟอร์มในการแบ่งปันที่ผมสามารถช่วยเหลือคนจำนวนมากได้ และพอเราถึงช่วงอายุหนึ่ง โดยเฉพาะผม เราจะอยากทำกิจกรรมแบ่งปันมากขึ้น ก่อนที่เราจะไม่สามารถทำได้หรือร่างกาย ไม่ไหวครับ ฉะนั้นผมจึง อยากเดินทางและแบ่งปันให้มากขึ้นครับ อะโทมี่ทำให้ผมมีวิสัยทัศน์กว้างขึ้น ผมได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ต่างสถานที่ และทำให้ผมได้เห็นว่าคนในประเทศนั้นทำเรื่องดีๆกันยังไงบ้าง อะโทมี่เป็นคนนำพาผมไป และระบบแพลตฟอร์มนี้ก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมอยากจะไปต่อ และมันก็ยังเหมือนการผจญภัยด้วยครับ เหมือนนักท่องเที่ยว backpack ที่จะไปในที่ใหม่ๆอยู่เสมอ เราเคยไปที่ต่างประเทศ แล้วก็หาคนหรือองค์กรเล็กๆ ที่คนอยากจะแบ่งปันครับ
อะโทมี่จะเป็นชื่อที่ใครๆ ก็รู้จัก จะเป็นชื่อ global ค่ะ ฉันเชื่อว่าวิสัยทัศน์ที่ประธานสร้างเอาไว้ ถ้ามีฝันที่ชัดเจน ฝันนั้นจะเป็นจริงค่ะ ยิ่งเราฝันว่าอะโทมี่จะสำเร็จและช่วยเหลือคนอื่นได้เท่าไหร่ มันก็จะเป็นจริงค่ะ สำหรับฉันอะโทมี่คือ
สำหรับฉันอะโทมี่คือผู้ช่วยให้รอด
คำอวยพร
สำหรับเธอคือคำอวยพร แต่สำหรับผมคือผู้ช่วยให้รอดครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าเป็นผู้ช่วยให้รอด ก่อนอื่นเลยอะโทมี่ช่วยผม ผมเคยมีปัญหาผมร่วง อะโทมี่ช่วยให้ผมของผมหยุดร่วง หก ปี แล้วก็ทำให้ผมได้ช่วยเหลือคนจำนวนมากด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าตัวอะโทมี่เองแค่ผลิตภัณฑ์ก็ช่วยคนได้หลายคนแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราทุกคนชอบใช้ครับ
ใช่ค่ะ เรารู้สึกได้รับคำอวยพรที่อะโทมี่ได้สร้างขึ้นมา คำอวยพรไปต่อเรื่อยๆ การอวยพรจะอวยพรต่อไปเรื่อยๆ ช่วยให้คนที่ไม่มีหนทาง ช่วยให้คนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบคุณภาพสูง เราได้รับคำอวยพรให้มีคนจำนวนมากในชีวิตที่รักและเรารักเขาค่ะ ครอบครัวเราขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเราก็ได้รับคำอวยพร เพราะคนจำนวนมากในครอบครัวของเรา ถึงแม้จะไม่รู้จักเขาก็ตาม แต่เราก็เป็นคนที่ได้รับคำอวยพรทุกคนค่ะ